สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกับอีกครั้งครับสำหรับเกม Arise Crossover นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับผมในคลิปสรุปอัปเดตนะครับว่ามีการเล่นอีเวนต์ใหม่ก็คือการไปตีรูปปั้นใช่ไหมครับทุกคนบอกว่าพี่ครับพาไปตีรูปปั้นหน่อยครับ ได้ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตีรูปปั้นนะครับแล้วก็จะสอนเทคนิคนะครับในการตีรูปปั้นให้เราเนี่ยตีได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม bew pakorn shop ถ้าคุณอยากเทพในเกม Arise Crossover มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเบลุ rank G และทำ เอส เอส ทั้งทีม มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง เอ เอฟ เค แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี เพราะว่าเลือดมันเนี่ยเป็น เอส เอ็กซ์ เลยใช่ไหมแบบเป็น เอส พี เลยก็มีนะบางคนใส่ของโหดไปนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมขอฝากอย่างอื่นก่อนนะครับผมกิวตอนนี้นะครับเต็มอยู่นะครับแต่ว่าผมจะคัดคนเข้าคนออกทุกวันนะครับตอนเย็นๆนะครับผมก็ใครอยากจะเข้าก็มาได้นะครับ ตอนนี้กิวผมมีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เอส เอ็กซ์ นะครับสามารถใส่ตัวเพิ่มได้แล้วนะครับใส่ตัวเพิ่มเนี่ยใช้อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เอส เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวผมกดเลยครับปึ๊บ อู้ตันแล้วนะครับไปต่อไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับแคนผมเนี่ยสามารถใส่ตัวได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัว เอา ไหนอะ ไหนอะ คือจริงๆผมใส่ได้สิบตัวแล้วนะแต่ว่ามันน่าจะกำลังบั๊กอยู่ครับรอรอแป๊บนึง ปึ๊บเอ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเอ้ายังเป็นเก้าอยู่เลย อ่ะ อ่ะครับโอเคมันน่าจะบั๊กอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึงก็ผมออกเกมเข้าใหม่นะครับตอนนี้ใส่ได้สิบตัวแล้วนะครับโอ้โหเยอะมากๆใส่ได้เยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้ตอนนี้นะครับผมก็พร้อมสำหรับการลง raid แล้วนะครับ raid ต้องเป็น raid Solo Leveling นะครับแล้วก็ต้องเป็น double dungeon เท่านั้นนะครับผมก่อนจะไปเล่นอีกอันนึงนะครับเดี๋ยวผมให้คุณดูภาพนี้ก่อนนะครับภาพนี้ขึ้นมาเลยนะครับภาพนี้นะเขาบอกว่าอ่า weekend นี้นะครับผมอ่า dungeon นะครับที่อยู่ใน Solo Leveling เนี่ยจะการันตี double dungeon ก็คือถ้าเกิด Solo Leveling มาหรือ raid Solo Leveling มาครับจะเป็นการันตี double dungeon ก็คือทุกคนไม่ต้องมาลุ้นเลยครับว่าจะเป็น double dungeon หรือเปล่าเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่วิธีการตีโอกาสได้มันก็จะยากไปนะตามตัวละครเรา นะครับตอนนี้ก็ทำได้แค่รอนะก็คือรอ raid มานะครับวิธีการเช็ค raid ก็นี่ครับกดข้อความครับเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมานะครับ raid นะครับจะเกิดทุกๆอ่าศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ สี่ ห้านะครับชั่วโมงนึงเนี่ยจะมาสี่รอบนะครับคือมาเยอะมากๆโอกาสเนี่ยก็สูงมากๆนะครับที่จะได้ตอนนี้ก็รอก่อนแล้วกัน อ่าโอเคครับผมตอนนี้ raid Solo Leveling มาแล้วนะครับโหยรอนานมากๆเลยนะครับปกตินะครับเลือดมันจะเยอะประมาณนี้เลยใช่ไหม เนี่ยเลือดมันจะเยอะประมาณนี้เลยเห็นไหมครับแต่วันนี้นะผมมีเทคนิคนะครับทำให้เลือดมันน้อยๆนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ใช้วิธีนี้เลยนะครับผมยืนยันว่า awake ติดแน่นอนตีรูปปั้นได้แน่นอนครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับแรกนะครับก็ให้เราถอดดาบก่อนนะครับ ถอดดาบครับใส่ดาบที่มันแบบกากๆไปครับ เดี๋ยวผมใส่ดาบประมาณนี้นะนี่ใส่เคียวเลยด้านนะครับแล้วก็เงานะครับถอดเงาออกให้หมดนะครับ แล้วก็ restack ครับผม restack เลยอ่ะเดี๋ยวผม restack วิธีนี้นะครับจะทำให้อ่า damage รูปปั้นนะครับเบาแล้วก็น้อยมากๆนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวผมทำการ restack เลย นี่ครับอ่า reset เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคครับผมก็ลงเลยครับ เดี๋ยวผมขอ checkpoint ก่อน นะครับ อ่าโอเค checkpoint ละโอเคครับเป็นดันระดับดีนะครับโอ้ง่ายเลยครับง่ายกว่าเดิมอีกครับทีนี้ อ่าโอเคก็เดี๋ยวเจอกันในดันครับอ่ะมาแล้วนะครับ ตีเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมอย่างหนึ่งนะครับถอด relic ด้วยถอดให้หมดไปเลยครับเอาชัวร์ครับ ถอดให้หมดเลยครับ ต่อไปเราก็เล่นนะครับเล่นให้มัน ถึง double dungeon นะผมที่เจอกับซองจินอูนะครับเดี๋ยวผมขอเล่นก่อนละกันนะอ่ามาถึงอีกีแล้ว ตีอีกีเลยติดไหม ติดด้วย <laughs> ระดับยากง่ายสุดก็คงติดอย่างนี้แหละครับโอเคครับมาถึงห้องซองจินอูแล้วนะครับ อันดับแรกก็คือต้องตีซองจินอูก่อนนะครับรูปปั้นถึงจะสามารถตีได้นะครับแล้วก็อย่าลืมถอดของด้วยนะเผื่อคนกอคลิปมาดูนะครับ นี่ครับกดอะไรเลยนะครับโอเคแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้มันจะให้เราตีได้นี่ครับ เลือดมันเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เอส เอ็กซ์ เองครับเห็นไหมครับน้อยมากครับเลือดจากรูปเมื่อกี้ที่ผมให้ดูเลือดมันเยอะใช่ไหมครับแต่อันนี้ครับเลือดนิดเดียวเองครับเห็นไหม โอเคครับเดี๋ยวผมใส่ตอนนี้ครับเราสามารถใส่ตัวใส่ของได้เลยครับตอนนี้สามารถใส่ได้แบบเต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ก่อน แบบเต็มที่ อ่านี้ แล้วก็นี้ อ่ะเรียบร้อยครับใส่เลย เลือดเพียงร้อย เอส เอ็กซ์ เท่านั้นเองนะครับ ก็ตีไป ยี่สิบสองนาทีทันอยู่แล้วครับเนี่ยพยายามยืนตีตรงรูปปั้นนะครับตีตรงรูปปั้นเนี่ยมัน มันจะไม่โดน damage บอสเลยนะครับ หรือว่าถ้ามันโดนก็กระหลบหน่อยก็ได้ครับเอออย่าจะยืน เอ เอฟ เค เลย เนี่ยครับ โอเคตอนนี้ก็ทำได้แค่ตีต่อไปนะครับ ก็ใครไม่ไหวก็เปิดน้ำงงน้ำยาได้นะเออผมผมมีไหม มีครับก็เปิดเปิดไปเถอะนะ โอเคเนี่ย damage ผมก็เพิ่มครับเห็นไหม อันนี้คือผมยังไม่ได้อัพนะครับเดี๋ยวผมอัพมันนี่ก่อน คืนนับอัพคืนเก้าสิบสองนะผมขอลงไปที่เงาหมดเลยปึ๊บอ่ะ เนี่ยตอนนี้เงาผมก็ตีแรงขึ้นมากเลยครับเจ็ดสิบเจ็ด คิว ไอ ก็ตีตีชิวๆครับตีชิวๆเลือดบอสไม่เยอะนะโอ้โหบางคนผมเจอนะครับเลือดห้า เอส พี สอง เอส พี เลือดแบบแปดร้อย เอส เอ็กซ์ อย่างเงี้ยมันยากครับมันยากผมแนะนำวิธีผมเลยนะครับทำให้ตีง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยตอนตีเนี่ยผมไม่แนะนำให้ เอ เอฟ เค นะผมแนะนำให้มองจอนะเผื่อบังเอิญแบบมันปรับมาแล้วแบบมัน skill โดนตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะตายฟรีนะครับแนะนำว่าให้เดินหลบดีกว่านะครับเอาชัวร์ โอเคตอนนี้เลือดก็เหลือนิดเดียวแล้วไม่นิดเดียวสิเหลือครึ่งหนึ่งเออเหลือครึ่งหนึ่ง โอเคมันยิงมาตรงไหนเอ่ย โอเคนี่ครับไม่โดน ตอนนี้บอสมันเดินแล้วนะ มันเดินไปไหนไม่รู้ครับ อ้าว อ๋อ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบสาม เอส เอ็กซ์ นะครับโอเคครับไม่ยากครับไม่ยาก เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพียงเท่านี้เราก็จะได้ buff แล้วนะครับ ออกไปดูนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ ออร่าเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็สำหรับใครที่ตีแล้วเลือดเยอะนะครับ ผมแนะนำให้ใช้วิธีของผมนะครับก็จะทำให้เลือดรูปปั้นเนี่ยน้อยลงมากๆนะครับ มีหลายคนนะทักมาพี่ครับโอ้โหรูปปั้นเลือดเยอะมากตีไม่ไหวอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ก็ใช้วิธีของผมได้เลยนะครับ บวกเลเวลเงา มันได้อะไรบ้างนะ อันนี้เดี๋ยวผมลืมแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้เลย เนี่ยครับมันก็จะได้ อี พี ได้เลเวลเพิ่มประมาณนี้ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปเพิ่มเลเวลเงากันนะครับ ตอนนี้เลเวลเงาผมอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเจ็ดนะ เดี๋ยวผมลองไปเพิ่มมันดูครับ ถ้าแบบตันเนี่ยมันจะ damage เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้อยู่ที่แปดสิบเก้า คิว ไอ เนาะ โอเค เดี๋ยว อ่า ไปเกาะดันดันดันก่อน อยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนู้น โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่เกาะเลย อ่า โอเค ถึงแล้ว อ่ะ ตอนนี้ผมก็ยังรับคนเข้า clan เพิ่มนะครับ เอามีคนออกไปคนหนึ่ง ออกไปไหนเอ่ย ไม่รู้เหมือนกัน เอามา เดี๋ยวผมจะให้เงาผมเนี่ยเก็บเวลนะครับ เดี๋ยวผมไม่ตีแล้วกัน ให้เงามันตีนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คิว ไอ โอ้โห เพิ่มมาเยอะจัด โอ้โห อันนี้คือตันแล้วใช่ไหม น่าจะตันแล้วครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คิว ไอ ครับ เลเวลของผมอยู่ที่ อ่า สี่สิบหกนะครับผมยังไม่หนึ่งร้อยนะ จริงๆถ้ามันอัพอีกแปดอันเนี่ย น่าจะโอ้โห damage น่าจะสูงมากนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คิว ไอ อ่ะ ผมมี relic ที่สามารถเพิ่มเลเวลได้อีกไหม อันนี้เพิ่ม สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มีมากกว่านี้ปะ ไม่น่ามีอะ ผมไม่ค่อยมีด้วยสิไอ้พวกเนี้ย มันมีอะไรที่เพิ่มแบบเพิ่มเวลอีกไหม เพิ่มเวลนี่คือของดีครับ Shadow Damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อุ้ยเยอะแล้วเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ สิบสาม ถอดเลย ใส่นี่เลยครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เท่าไหร่ละ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด เอ้ย มัน มัน มันเหมือนมันลดลงหรือเปล่าครับ มันลดลงหรือเปล่า อันนี้บอก Shadow Damage เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวถอดสิ แล้วเดี๋ยวลองใส่อันนี้ เท่าไหร่ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เอามันเพิ่มขึ้นนี่หว่า เอาผมดูผิดครับ มันดูผิด ผมจำ จำผิด เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ใส่อันนี้เข้าไป เป็น เจ็ดร้อยสี่สิบแปด เออ มันก็เพิ่มนี่ แต่เมื่อกี้ผมถึงมองว่ามันลดลง ลองดูตัว G บ้างครับ ตัว G เป็น หกสิบเก้า คิว ไอ เลี้ยวอยู่ที่ สามห้าเจ็ด อุ้ย ตีแรงมาก เจ็ดสี่แปด คิว ไอ จริงๆ เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมมี rune หรือว่า relic ดีๆ เนี่ย มันน่าจะดันไปได้ไกลกว่านี้ครับ นะโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปไฟทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยละกันนะครับ ถ้าติดปัญหาตรงไหนหรือว่าอยากเข้า clan อยากเข้าอะไรก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือจะทักส่วนตัวผมมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้ ตอนนี้แหละสายเงาแล้วเงาแม่งตีแรงกว่าดาบเยอะเลยอ่ะ